ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวานะครับ เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะครับ ผมก็ ยังไม่รับงานเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ถึงมาก็มาจอดอยู่เนาะ แต่บางคันมันก็อดไม่ได้นะครับ ลูกค้าเขาอยากจะให้เอามาก่อนก็มาจอดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า อาจจะต่อเนื่อง ได้อีกทีก็คือหลังปีใหม่นะครับ สำหรับ ซี หนึ่งแปด คันนี้เนาะเราก็ได้วางเครื่องลงไปแล้วนะครับ วางเครื่องลงไปแล้วหม้อน้ำเสร็จแล้วนะครับ แท่นเสร็จแล้วนะครับ เหลือสายไฟ นะครับ ก็ว่าจะออกก่อนปีใหม่นะครับคันนี้เหลือสายไฟ ก็ชุดที่ยิงทรายข้างบนเนี่ยนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้งานเขาก็เยอะเนาะจะเร่งงานออกปีใหม่เหมือนกัน เราก็เลยต้องรอนะครับทำอย่างอื่นรอไปก่อนเนาะ ทีนี้คันนี้มาดัดแปลงเป็น เครื่องเดิมมาเนี่ยตัว C ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เราจะมาใส่เป็นออโต้นะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ คันเกียร์ออโต้นะครับ นะครับ แล้วก็ เกะเขาจะเล็กประมาณนี้นะครับ เกะเขาก็จะเล็กประมาณนี้ ผมก็เลยว่าจะเอา เป็นเกะที่ใหญ่นะครับ เป็นเป็นสำหรับใส่ของได้ด้วยมาใส่ให้เนาะ ก็น่าจะ โอเคนะครับ สำหรับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้ ตัวนี้มา ก็คาดว่าน่าจะได้รับก่อนปีใหม่นะครับเหลือเวลาอีก ครึ่งเดือนนะครับ น่าจะจบงานเลยไม่รับงานอื่นเข้านะครับผม ผมก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับ สำหรับคันเกียร์นะครับ คันเกียร์นะครับ แล้วก็ พอดีไปไปเจอนะครับตัว ซี สองศูนย์ ด้วยช่องจอแอร์เนาะรถผมเสียอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เลยจะเอาตัวนี้มาใส่นะครับ เราจะไปถอดพอดีชุดเลยนะครับ จะมาใส่แทนตัวนั้นนะครับ จะเข้าล็อกเข้าที่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็วุ่นวายอยู่กับแอร์นะครับ กับการ ที่ อยู่นานๆนะครับ คันนี้ มาจากสงขลาครับ ก็คือ อยากได้ระบบแอร์เดิมนะครับ ผมก็เลยจัดให้เลยนะครับ ถอดออกมาทำระบบแอร์ใหม่ renovate ใหม่ นะครับ renovate ในห้องใหม่ นะครับ สะอาดสะอ้านแล้วตอนนี้กำลังลองนะครับ อายุการใช้งานนะครับ กล่องใบนี้จะเสียนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ผมไปหาที่เชียงกงนะครับ เอามาสามอันนะครับ นะครับ ใช้ได้อยู่อันเดียวนะครับ ใช้ได้อันนี้อันเดียวนะครับ นี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับ คอมไม่ทำงาน นะครับ คอมไม่ทำงาน ก็คือเดิมๆหลักๆเขาเนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์วัดนอกวัดอุณหภูมิแล้วก็หางตัวนี้มันจะเสียก็เป็นส่วนมากนะครับ ตอนนี้ผมกำลังลองดูว่า ระบบ ระบบเขาจะตัดไหม นะครับ ลองดูว่าความเย็นมาแล้วเขาจะตัดไหม นะครับ ถ้าไม่ตัดก็ อาจจะวุ่นวายในเรื่องเทอร์โมอีกทีนึง นะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยนตู้แอร์นะครับทำปิดรูลมต่างๆนะครับไม่ให้อากาศภายนอกเข้าได้นะครับ เพราะว่า กลิ่นข้างนอกจะค่อนข้างจะรุนแรงแล้วนะครับ ก็เลยปิดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ให้ออกธรรมดา ออกธรรมดาเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย ไม่ต้องออกเยอะ ไปรูหลังมั่งเนาะตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะรีโนเวทได้โอเคนะครับ สวย นะครับ ข้างในก็ อืม อืม ตัวนี้จะมีดังนะครับ ควบคุมทางลม เพราะว่าสวิตช์บางตัวมันใช้งานไม่ได้เนาะ อ๋อ อากาศวนนะครับ กดตัวนี้ลงไปนะครับ คือรถพวกนี้เขาจะเขาจะแปลกนะครับ เราขับสักพักเขาจะเปิดอากาศภายนอกเข้าไปนะครับ ตอนนี้เราได้อุดภายนอกหมดแล้วเนาะ คือปัญหา คือเขาต้องการให้อากาศภายในเนี่ยนะครับ พอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย ให้ให้อากาศภายนอกเข้ามาเนาะ เข้ามาพร้อมกับกลิ่นด้วยแหละ บ้านเราก็ไม่ค่อยนิยมกันเนาะ ขับไป เพื่อที่จะเข้าอากาศให้มาเพื่อที่จะไม่ให้เราขับรถนานๆและเราเมื่อยล้านะครับ จะมีอากาศภายนอกเข้ามาเสริม ซึ่งในห้องโดยสารนี่ถ้าเกิดนั่งมาสี่ห้าคนเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่พอเนาะ อากาศไม่พอเขาก็เลยต้องดีไซน์แบบว่า ขับไปแล้วก็ให้มันเข้ามาให้อากาศข้างนอกเข้ามา อืม ประมาณอย่างนี้ นะครับให้อากาศภายนอกเข้ามา ก็เลยเป็นอาการอย่างนี้ไปครับ เพราะฉะนั้นเราต้องขยัน ขยันมากดปุ่มตัวนี้นะครับ วนๆนี้ที่อากาศวนนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้ อันนี้ไม่รู้จะตัดหรือเปล่านะครับ ยังนิ่งๆอยู่ แต่ถ้าถ้ากดปุ่มตัวนี้นะครับ คอมจะตัด ตัดนะ รอบเครื่องยนต์จะไม่ขึ้น กดตัวนี้ลงไป รอบเครื่องยนต์ทำงานนะครับ มันก็ใช้ได้หมดแล้วนะครับ ความร้อนไม่ขึ้น ไฟเตือนน้ำโชว์นะครับเนี่ยครับไฟเตือนน้ำโชว์ด้วย ดับเครื่องเช็คดูน้ำซะหน่อย คือเบนซ์นี่เขาจะความปลอดภัยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเขาความปลอดภัยก็จะสูงครับเรื่องน้ำเรื่องอะไรเนาะ ถ้าไม่มีน้ำในหม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้ำไม่พอ อืม เนี่ยไฟเตือนน้ำเขานะครับน้ำไม่มีในหม้อน้ำก็จะโชว์ เนาะ โดยประมาณอย่างนี้ เอเย็นเลยทีเดียวแต่ว่าความร้อนไม่ขึ้นนะครับผมดูก่อน ตาสักพักหนึ่งความร้อนไม่ขึ้น นะครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึง ครับว่าจะลองว่าแอร์ตัดหรือไม่ตัด เย็นเจี๊ยบนะครับ นี่ครับ ล้างแล้วก็เปลี่ยนตู้เป็นอะไรใหม่นะครับกุในห้องนี้ให้ดีๆนะครับไม่มีกลิ่นข้างนอกเข้าแล้วนะครับ แล้วก็อุดรูอะไรให้เรียบร้อยเนาะ งานก็จะช้าประมาณนี้นะครับ นี่อีกหนึ่งคันนะครับอันนี้ก็ จะเปลี่ยนแผงนะครับ แผงตัวนี้ให้เป็นแผงบางนะครับเพื่อที่จะระบายได้ดีกว่าเนาะ มีลูกค้าถามว่าทำไมต้องไม่เอาแผงหนาเหมือนเดิมล่ะจะได้เก็บน้ำยาได้เยอะคือ มันนานแล้วนะครับมันระบายไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้คอมก็รั่วแล้วนะครับ คอมก็รั่วแล้วผมก็จะเปลี่ยนคอมเปลี่ยนไดเออร์นะครับแล้วก็ล้างระบบ
กองทัพเรือเผยสถานะสมรักไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วลาออกไปตั้งแต่
นะครับ
หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีมีข่าวสมรัก คำสิงห์ ฮีโร่นักชกเหรียญทองโอลิมปิก
ก็คือ
ข่าวประจำ
นะครับประมาณนี้ก่อนเนาะ
อายุ สิบเจ็ด ปี
สำหรับเครื่อง
ล่าสุดกองทัพเรือออกมาชี้แจงว่า
เครื่องเครื่องเครื่องยังเดินไม่เรียบนะครับเราต้องเปลี่ยน เค เจ็ด นะครับตอนนี้ แอร์ โฟร์ ตัวนี้ก็เสียด้วยนะครับ control รอบไม่ได้ต้องตั้งรอบไว้พันกว่า
สมัครเลือกตั้งสส
นะครับโอ้คันนี้หลายเรื่องนะครับอันนี้จะเอา ม้วนเดียวให้จบนะครับก่อนปีใหม่เนาะ
ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ม้วนเดียวให้จบ
ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับกองทัพเรือ
นะครับ
ด้านพรรคพลังประชารัฐเร่งสอบปมสมรัก
ก็ ช้านิดนึงนะครับ
ละเมิดทางเพศเด็ก
ส่วนคันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่
นายอรรถกร ศิริลัทธยากร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราเขตสาม
รอเหมือนกันนะครับ แต่จะเอาเครื่องเข้าไปก่อน นะครับ
ในฐานะโฆษกพรรคพลังประชารัฐ
หนึ่งเก้าศูนย์สุโขทัยคันนี้นะครับ
กล่าวถึงกรณีนายสมรัก คำสิงห์
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจในการบริการของเรา
คดีอาญาข้อหาล่วงละเมิดทางเพศเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปด
เนาะ ครับผม ขอบคุณมากครับ
ปีว่า